อันยอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Break the Chains นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวละครนะครับ ก็จะเป็น Juzo Suzuya นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ มันหลุด rate ได้มานะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวแล้วกันนะครับ ว่าตัวเนี้ยนะครับ มีความสามารถอะไรบ้างแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็จริงๆผมเคยแปล skill ไว้ให้แล้วนะครับในช่องนะครับว่า จูโซเนี่ยนะครับผมเขาจูโซเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ในแต่ละ skill แล้วก็ passive หรือว่าปลด limit แล้วเขาได้อะไรบ้างนะครับ ผมทำไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิด ใครยังไม่ดูก็เข้าไปดูก่อนได้นะครับ หรือว่าจะมาฟังพร้อมกันทีหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะมา พูดให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม อ่ะก็จูโซเป็นตัวละครสาย skill นะครับ หรือว่าสายสีเขียวนะครับ แท็กอยู่ใน CCG นั่นเองนะครับ เป็นตัวละครระดับ SSR นะครับ ก็อัพเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น UR นะครับเลเวล100 นะครับ ดาวไม่มีนะครับ เป็นตัวละครที่ไม่มีดาวเลยนะครับ ส่วน skill การ์ดนะครับ ก็จะมีการโจมตีศัตรู เป็นตัวละครที่ตีหมู่นั่นเองนะครับ แล้วก็พร้อมกับปรับแปะ debuff นะครับแปะ debuff นะครับ ก็คือเจ้าตัว Death Mark นะครับ ก็เจ้าตัว Death Mark เนี่ยนะครับ ก็คือเมื่อศัตรูมีสถานะ Death Mark เนี่ยนะครับ ผมก็จะทำให้นะครับลด เลือดของศัตรูเมื่อศัตรูใช้ skill นะครับ ลงไป 12% นะครับลดเลือดศัตรูไป 12%แล้วก็ damage ที่ทำได้เนี่ยนะครับ จะไม่เกิน 250% นะครับ จนกว่า Death Mark จะหายไปนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละคร debuff ที่ดีนะ เป็น debuff ที่ดีเลยคล้ายๆกับพวกพิษเนาะที่กัดกร่อนเลือดอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ยังมีในส่วนของการลด ด้วยนะลด damage ด้วยนะครับ 20% นะครับ ทุก1 extra นะครับของศัตรู นะครับผมประมาณนั้นนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ skill ติดตัวนะครับ ก็คือ passive ที่มาติดตัวเลยไม่ต้องปลด limit นะครับ ก็เมื่อเริ่ม turn นะครับ จะได้รับในส่วนของ buff นะครับ Empower Link Mark นะครับ หรือว่า buff EM นะครับ1 buff เลยนะครับผม แล้วก็เมื่อได้เจ้าตัว buff EM ตรงนี้นะครับ ครบ 4 เขาจะใช้ เจ้าตัว buff ของ EM เนี่ยทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ จะได้เพิ่มนะครับ สถานะหรือว่า stack 10%นะครับเป็นเวลา 2 turn นะครับ ก็เหมือนเพิ่มสถานะพื้นฐานนะครับ ให้กับตัวเอง 10%เวลา 2 turn โดยแลกกับ ใช้เจ้าตัวสถานะ EM 4 อัน หรือว่าใช้ทั้งหมดนะครับผม ซึ่งในช่วงนั้นเราจะไม่ได้รับเจ้าตัว buff ของ EM นะครับ เขาก็จะอธิบายนะครับว่าเจ้าตัว EM เนี่ยทำอะไรก็คือจะ เพิ่มนะครับในส่วนของสถานะพื้นฐานนะครับ 3% นั่นเองนะครับ ส่วนปลด limit นะครับ limit 3นะครับก็ในแต่ละครั้งนะครับที่ศัตรูเนี่ยตายด้วยสถานะของDeath Mark นะครับจะได้รับเราจะได้รับดีเราเนี่ยจะได้รับ buff EM นะครับ1อันนะครับแล้วก็พร้อมกับทำความเสียหายกับศัตรูทั้งหมด 180% ของพลังโจมตีนั่นเองนะฮะ ดีนะครับศัตรูตายแล้วก็ได้ตีอีกรอบหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ส่วน limit 6นะครับหรือว่า passive 3นะครับก็ มันก็คือนะครับ ในการที่เราเนี่ยในการที่ศัตรูเนี่ยติด Death Mark นะครับก็เราเนี่ยจะ เพิ่มนะครับในส่วนของ สถานะพื้นฐานให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับหรือว่าให้กับทีมเราเนี่ย 3% นะครับซึ่งเราจะใช้เอฟเฟกต์ตรงนี้ได้ไม่เกิน8ครั้งนั่นเองนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะของ Power Burst เนี่ย นะครับเราจะได้รับ debuff เราจะได้ buff นะครับ EM 1 อันนั่นเองประมาณนั้น limit นะครับปลดแค่ limit 3นะครับของไม่พอนะครับแล้วก็ เราต้องทำตัวอื่นด้วยนะครับก็ผมเล็งไว้ว่าจะทำตัวสีแดงก่อนเนาะ RC นะครับใช้ประมาณนี้นะครับก็ออฟหลักเป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ อันที่2จะเป็น Def Fat นะครับหรือว่า Def ธรรมดานะครับ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น HP เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับส่วนสถานะรองหรือว่าออฟรองก็จะเป็น ATK นะครับ crit rate หมดเลยนะครับ crit rate 4เอ้ย crit rate 8นะครับแล้วก็ ATK 4นะครับไม่ได้ใส่ crit dam เลยนะครับ เพราะว่า crit rate น้อย <laughs> ส่วนใหญ่เราต้องใช้ crit rate เยอะๆนะครับนอกจากตัวละครที่ ช่วยในเรื่องของ crit rate ให้กับตัวเองแล้วนะครับเราถึงจะใส่ crit dam นะครับในบางตัวเนาะนะครับ มาทดสอบกันนะครับตีบอสเนาะตีบอสที่ชนะทางกันเลยก็ตัวนี้นะครับเราจะไม่ลงอบีดนะอบีดยากเกินไปนะครับ เพราะว่าทีมเขียว คือเรายังไม่ได้ทำของให้มันแบบโหดๆนะครับ เดี๋ยวเราจัดทีมสักนิดหนึ่งนะครับ เอาตัวแบบถึกๆไว้หลังเลย บอสมันชอบตีตัวหลังนะทุกคน <laughs> มาครับผม มาดูกันนะฮะ ซูโซ ซูซุยะนะครับ ตีบอสจะเป็นยังไงนะ โอ้ ออกแบบนี้ก็ดีนะ เฮ้ยสุริยะ เข้มเลย อย่างนี้เข้มเลย
匂い変わってるね。匂い変わってるね。
โอ้โอ้โอ้ โอเค
僕の
ชี้หน่อยดิโหไม่ชี้เลย แต่ว่าศัตรูติดนะเด็กมาปะจะเป็นรูปเงี้ย เด็กมาก โอ้ ดูดิตีอย่างแรงเลย จังหวะนี้นะครับเราต้อง ใช้น้อง ฮินามินะครับมาช่วยฟื้นฟู เป็นไง 300,000 เห็นไหมฝั่งเพื่อนเราที่มันตีอ่ะ ดุเกินโอ้โห เราเสียนี่เลยอ่ะว่าจะฮิวซะหน่อย แรงมากนะ จบก่อนหรือเปล่านะฮะ <laughs>
わきまえ
ไม่ค่อยได้เห็นเขาเรียกไงไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพเลยนะมาตีอย่างนี้
わきまえ
โอ้มันดุเกินว่ะหมายถึงฝั่งเรานะ เอามาตีแบบนี้คือมันไม่ค่อยเห็นประสิทธิภาพของจูโซเลยจูโซมันต้องไปแบบ ตีตัวละครแบบเป็นหมู่อะนะครับเดี๋ยวพาไปตีแล้วกันนะ เราลองไปดูด่านซะหน่อย นะครับ อาจจะเห็นภาพมากขึ้น มาดูกันเนาะว่าจูโซนะครับ เล่นแบบด่านทั่วไปเนาะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะลงในด่านที่ เรามาทำบิงโกเนาะนะครับ ลงการ์ดก่อนแล้วกันเนาะ จูโซสัก2ไป โอริเมะ ฮานิเกะขึ้นไป ปั๊บโอ้โหติดคีด้วยเหมือนกันนะเนี่ยติดเด็กมาร์กนะข้างบน เป็นหัวแบบนี้นะครับเดนมาร์กตาย
おっぱいが欲しいです。
แล้วเห็น buff ไหม buff ข้างบนจูโซเมื่อกี้นะที่เป็นวงกลม อันนั้นคือ buff EM นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับจูโซนะ ก็ถ้าจะเล่นจริงเนี่ยก็ต้องอย่างต่ำๆเลยอะทุกตัวละครควรจะปลด limit 6ก่อนนะครับมันถึงจะเล่นง่ายนะถ้าเกิด ปลดแค่ limit 3เล่นค่อนข้างยากนะครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวนะครับจูโซนะครับผมก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม